การหาขนาดของสนามไฟฟ้าเราสามารถหาได้เช่นเดียวกันเรามาดูว่าหาขนาดของสนามไฟฟ้าได้จากอะไร ขนาดของสนามไฟฟ้าณจุดใดๆจะมีค่าเท่ากับ ขนาดของแรงต่อหนึ่งหน่วยประจุณจุดนั้น ขนาดของสนามไฟฟ้าณจุดใดๆ จะมีค่าเท่ากับขนาดของแรง ต่อหนึ่งหน่วยประจุ ถ้าเรากำหนดสัญลักษณ์มันขึ้นมานะคะเมื่อกำหนดสัญลักษณ์มานะ โดยกำหนดให้ว่าเสร็จหรือยัง ไปนะคะ เมื่อเรากำหนดให้ว่า กำหนดให้ Q คือประจุทดสอบมีหน่วยเป็นคูลอม ตัว Q นะคะเป็นประจุทดสอบมีหน่วยเป็นคูลอม แล้วก็ F เป็นแรงที่กระทำต่อประจุ Q มีหน่วยเป็นนิวตัน แรงจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะแล้วก็ E คือขนาดของสนามไฟฟ้ามีหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอม นะคะ Q คือประจุทดสอบ มีหน่วยเป็นคูลอม นะคะ F คือแรงที่กระทำต่อประจุ Q มีหน่วยเป็นนิวตัน และก็ E คือขนาดของสนามไฟฟ้าต่อมีหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอม นี้จากความสัมพันธ์เมื่อกี้เราบอกไว้ว่าการหาขนาดของสนามไฟฟ้าหาได้จาก ขนาดของแรงต่อหนึ่งหน่วยประจุ เพราะฉะนั้นถ้าไปเขียนความสัมพันธ์ขนาดของแรงก็คือ F ต่อก็คือมาทำอะไรกันบวกลบคูณหาร คำว่าต่อนี่เอามาทำอะไรกัน บวกลบคูณหรือหาร หารนะคะถ้าของนี่คือคูณใช่ไหมคะถ้ามารวมนี่คือมาบวกถ้าผลต่างคือลบถ้าเป็นปริมาณต่อปริมาณนี่คือเอามา หารกัน แรงต่อประจุก็คือ F ต่อ หรือหารด้วย Q นั่นเองนั้นเราจะมาเขียนเป็นสมการก็จะได้ว่า E คือขนาดของสนามไฟฟ้า นะคะ E คือขนาดของสนามไฟฟ้า ซึ่งมีขนาดเท่ากับ F ส่วน Q มันเป็นที่มาของหน่วยนิวตันต่อคูลอมเพราะ F มีหน่วยเป็น นิวตัน Q มีหน่วยเป็นคูลอม หรือถ้าหาแรงที่กระทำก็คือหาได้จากผลคูณของ ประจุ กับสนามไฟฟ้านะคะก็คือ คิว อี นั่นเอง อันนี้ก็คือการย้ายข้างธรรมดาในการแก้สมการนะคะลองดูตัวอย่างไหมจะได้ดูออก นะคะ ลองไปดูตัวอย่างที่ เราสามารถคำนวณหาปริมาณทั้งสามได้คืออาจจะหาขนาดของสนามไฟฟ้าหรือ E ได้ถ้าเขากำหนดแรงแล้วก็ประจุมาให้ หรืออาจจะคำนวณหาแรงถ้าเขากำหนดสนามไฟฟ้าหรือประจุให้หรือคำนวณหาประจุ ถ้าเขากำหนดแรงแล้วก็ขนาดของสนามไฟฟ้ามาให้นะคะไปดูตัวอย่างนี้ เมื่อนำประจุสองคูณด้วยสิบยกกำลังลบหกคูลอม สิบยกกำลังลบหกเนี่ยอาจจะมันเป็นพหูคูณของไมโคร นั้นเราอาจจะเรียกอย่างหนึ่งว่าสองไมโครคูลอมก็ได้ เคยได้ยินหน่วยนี้บ้างไหมคะ มันเป็นตัวไปขยายหน่วยมูลฐาน ไมโครเมตรไมโครกรัม นะคะ ซึ่งขนาดของไมโครนี้ก็คือสิบยกกำลังลบหก งั้นสอง คูณด้วยสิบยกกำลังลบหกคูลอมก็คือสองไมโครคูลอมอันเดียวกันนะคะ เข้าไปวางไว้ณจุดหนึ่งหนึ่งจุดจุดหนึ่ง ปรากฏว่ามีแรงมากระทำต่อประจุนี้ขนาดแปดคูณสิบยกกำลังลบหกนิวตัน จงหาขนาดของสนามไฟฟ้าตรงจุดนั้น ให้หาอะไรบ้าง ดูโจทย์แล้วให้หาอะไรคะ ขนาดของสนามไฟฟ้า สัญลักษณ์ที่แทนขนาดของสนามไฟฟ้าคือ E ให้หา E โดยกำหนดอะไรให้ บรรทัดแรกเป็นกำหนดอะไรให้ ประจุตัวอะไรคะ ตัว Q Q มีขนาดเท่ากับ สองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอม แล้วแปดคูณสิบยกกำลังลบหกนิวตันนี่คืออะไร F เก่งมากนะคะนั้นหา E ได้จาก F ส่วน Q ใครคำนวณเสร็จแล้วบ้าง ใครจดโจทย์เสร็จแล้วบ้างก่อนดีกว่า <laughs> พวกเราเน้นเอาโจทย์เสร็จก่อน โจทย์ไม่เสร็จจดไม่ทัน ไม่พร้อมฟังอะไรทั้งสิ้น เสร็จหรือยังคะ อ่ะ ดูนะ อันนี้ไม่ยากเลยนะ จากโจทย์นี้เขาให้หาค่าอะไรคะ สิ่งที่เขาให้หาคือ E นะ ซึ่งเราจะหาได้จากอะไรคะ จาก E เท่ากับอะไร F ส่วน Q นะคะ โดยที่โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง อ่ากำหนดให้ว่า F ของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ แปดคูณสิบยกกำลังลบหกนิวตัน แล้ว Q เท่ากับเท่าไหร่ สองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอมใช่ไหมคะ เอาหา E ก็แทนค่า E ก็เท่ากับ แปดคูณสิบยกกำลังลบหกนิวตัน หารด้วย สองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอม อันนี้ตัวเดียวกันตัดกันได้ไหม ได้สองตัดแปดเหลือ สี่เพราะฉะนั้นขนาดของสนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ สี่หน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมแค่นี้เองนะคะเป็นตัวอย่าง ก็เป็นตัวอย่างในการคำนวณหาขนาดของสนามไฟฟ้า เขาอาจจะให้หาจำนวนประจุก็ได้ใช่ไหมคะ หาจำนวนประจุก็ต้องกำหนด E และ F มาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คิดว่าง่ายที่สุดแล้วคงไม่ไม่เกินความสามารถนะคะ